สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารข่าวดีจะมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เป็นข่าวดีต้อนรับปีใหม่นะครับ เมื่อคปคนะครับ แจกของขวัญปีใหม่ฟรีนะครับสำหรับท่านใดที่อายุตั้งแต่ 20 ปีจนถึง 70 ปีนะครับ ก็สามารถรับของขวัญนี้ได้นะครับ รับได้ทั่วประเทศเลยทีเดียว เดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันได้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับถ้าท่านชอบคลิปนี้หรือคิดว่าคลิปมีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนท่านดูเยอะเลยนะครับ ข่าวดีเฮทั่วไทยคปภ.จัดให้ของขวัญปีใหม่ แจกฟรีประกันภัยบ้านอุบัติเหตุ คุ้มครอง 30 วันนะครับคปภ.เปิดตัว 2 กรมธรรม์ใหม่นะครับ ประกันภัยกลุ่มปีใหม่ เที่ยวไทยปลอดภัยนะครับ ก็คือไมโครอินชัวรันนะครับ ระยะเวลา 30 วัน คุ้มครองอุบัติเหตุสูงสุด 100,000 บาทนะครับ ประกันอัคคีภัยที่อยู่อาศัยปีใหม่ สุขใจบ้านปลอดภัยนะครับ คุ้มครองสูงสุด 30,000 บาท รับสิทธิ์จากผู้ประกอบการนะครับ ธนาคาร ห้างร้าน ร้านสะดวกซื้อ ค่ายมือถือ ร้านกาแฟ ปั๊มน้ำมัน บริษัทนายหน้าประกัน ทั่วประเทศนะครับ ครอบคลุมลูกค้าทุกผู้ประกอบการมากกว่า 50 ล้านคนนะครับ จำกัดจำนวน 1 กรมธรรม์ต่อผู้ประกอบการ 1 รายเท่านั้นนะครับ วันที่ 21 ธันวาคม 2565 ที่ผ่านมานะครับ นายสุทธิพลทวีชัยการ เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.นะครับ เป็นประธานเปิดโครงการรณรงค์ความปลอดภัยทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ประจำปี 2566 นะครับ แล้วก็งานแถลงข่าวเปิดตัวกรมธรรม์ประกันภัยกลุ่มปีใหม่เที่ยวไทยปลอดภัยและกรมธรรม์ประกันอัคคีภัยปีใหม่สุขใจบ้านปลอดภัยนะครับ ภายใต้แนวคิดรถพร้อมคนพร้อมประกันพร้อมนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์นะครับ เพื่อสร้างกระแสให้เกิดการรับรู้ปลูกฝังและการกระตุ้นจิตสำนึกในการขับขี่และการโดยสารปลอดภัย โดยกรมธรรม์ประกันภัยกลุ่มปีใหม่เที่ยวไทยปลอดภัยและกรมธรรม์ประกันอัคคีภัยปีใหม่สุขใจบ้านปลอดภัยนี้สำนักงานคปภ.นะครับได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนะครับ เพื่อให้มีความพิเศษกว่าทุกๆปีนะครับ เพื่อให้ครอบคลุมทั้งการเดินทางและที่อยู่อาศัยสามารถตอบโจทย์นะครับ ความต้องการของประชาชนได้มากที่สุดนะครับ และก็แจกฟรีนะครับ ประกันภัยอุบัติเหตุรายย่อยนะครับ กรมธรรม์แรกก็คือ กรมธรรม์ประกันภัยกลุ่มปีใหม่เที่ยวไทยปลอดภัยนะครับ ความคุ้มครองหลักได้แก่ กรณีเสียชีวิต สูญเสียมือเท้า สูญเสียสายตา ทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงเนื่องจากอุบัติเหตุนะครับ ไม่รวมถึงนะครับการฆาตกรรมลอบทำร้ายร่างกาย หรืออุบัติเหตุขณะขับขี่หรือโดยสารรถจักรยานยนต์นะครับจำนวนเงินเอาประกันภัยถึง 100,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ กรณีเสียชีวิตนะครับ สูญเสียมือเท้า สูญเสียตา หรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง จากการถูกฆาตกรรมลอบทำร้ายร่างกายและ หรืออุบัติเหตุนะครับขณะขับขี่หรือโดยสารรถจักรยานยนต์นะครับจำนวนเงินเอาประกันภัย 50,000 บาทนะครับในส่วนของผลประโยชน์ค่าใช้จ่ายในการจัดการงานศพนะครับกรณีเสียชีวิตจากการเจ็บป่วยนะครับยกเว้นกรณีเสียชีวิตจากการเจ็บป่วยภายใน15วันแรกนะครับนับจากวันเริ่มต้นระยะเวลาประกันภัยจำนวนเงินเอาประกันภัยนะครับก็คือ 5,000 บาทนะครับ สำหรับผลประโยชน์ค่ารักษาพยาบาลนะครับเนื่องจากอุบัติเหตุตามจำนวนที่จ่ายจริงไม่รวมค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการจ้างพยาบาลพิเศษอุปกรณ์ค้ำยันต่างๆนะครับยกเว้นไม้ค้ำยันนะครับรถเข็นผู้ป่วยอวัยวะเทียมภายนอกร่างกายนะครับค่ารักษาพยาบาลโดยแพทย์ทางเลือกการฝังเข็มนะครับจำนวนเงินเอาประกันภัย 5,000 บาทนะครับก็สำหรับกรมธรรม์แรกนะครับก็จะเป็นกรมธรรม์ประกันชีวิตนะครับถ้าเกิดว่าหากเสียชีวิตนะครับก็จะได้ 100,000 บาทแต่ว่าถ้าเสียชีวิตจากการถูกทำร้ายนะครับหรือว่าขับขี่มอเตอร์ไซค์หรือซ้อนท้ายนะครับก็จะได้เงินประกันจำนวน 50,000 บาทเลยทีเดียวนะครับส่วนกรมธรรม์ที่2นะครับก็คือกรมธรรม์ประกันอัคคีภัยที่อยู่อาศัยนะครับปีใหม่สุขใจบ้านปลอดภัยนะครับก็มีรายละเอียดความคุ้มครองได้แก่กรณีที่อยู่อาศัยนะครับได้รับความเสียหายจากไฟไหม้ฟ้าผ่าระเบิดนะครับความคุ้มครองขึ้นอยู่กับสิ่งปลูกสร้างนะครับได้แก่สิ่งปลูกสร้างเป็นคอนกรีตมีผนังก่ออิฐถือปูนมากกว่า80%ของผนังทั้งหมดก็จะได้รับความคุ้มครองถึง 30,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ โดยกรมธรรม์ทั้ง2ประเภทนี้นะครับเป็นกรมธรรม์ที่มีระยะความคุ้มครองนะครับ30 วันนะครับผู้เอาประกันภัยต้องมีอายุตั้งแต่ 20 ปีบริบูรณ์ถึง 70 ปีบริบูรณ์ณวันที่ทำประกันภัยนะครับทั้งนี้ผู้เอาประกันภัยแต่ละรายมีสิทธิ์ได้รับกรมธรรม์ประกันภัยจากผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการจำนวน 1 กรมธรรม์ต่อผู้ประกอบการ 1 รายเท่านั้นนะครับก็หมายความว่าท่านก็สามารถรับได้แค่ 1 กรมธรรม์เท่านั้นนะครับสำหรับผู้สนใจนะครับก็สามารถรับสิทธิ์ได้จากผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการนะครับได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปซึ่งก็ได้เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2565 นะครับถึงวันที่ 31 มกราคม ปี 2566 นะครับหรือจะสอบถามข้อมูลได้ที่สายด่วนคปภ. 1186 ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับและสำหรับรายชื่อผู้ประกอบการนะครับที่เข้าร่วมโครงการนี้นะครับก็มีดังต่อไปนี้นะครับบริษัทประกันวินาศภัยก็จะมีอยู่ 6 แห่งนะครับก็จะมีกรุงเทพประกันภัยนะครับทิพยประกันภัยธนชาติประกันภัยนวกิจประกันภัยแปซิฟิกคลอสประกันภัยแล้วก็บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดนะครับสำหรับบริษัทประกันชีวิตก็มี 5 แห่งด้วยกันนะครับก็มีบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตนะครับไทยสมุทรประกันชีวิตเมืองไทยประกันชีวิตนะครับสหประกันชีวิตแล้วก็ FWD ประกันชีวิตนะครับและสำหรับผู้ประกอบการทั่วไปที่เข้าร่วมโครงการนะครับก็มีมากมายหลายแห่งด้วยกันนะครับถ้าท่านใดนะครับสะดวกที่ไหนก็สามารถติดต่อขอรับได้ดังต่อไปนี้เลยนะครับก็จะมีธนาคารเกียรตินาคินนะครับธนาคารทิสโก้ บริษัทเงินติดล้อนะครับ บริษัทดิจิโทไนนะครับ บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับ บริษัทที่ปรึกษาประกันภัย บริษัททีทีอินชัวรันบริษัทธนชาติโบรกเกอร์นะครับ บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นหรือปั๊มบางจากนั่นเองนะครับ บริษัทพกโปรเคสนะครับ บริษัทแม็กโซลูชั่นนะครับ บริษัทมิสซิปลิสซิ่ง บริษัทโลตัสนะครับ บริษัทกรุงศรีโบรกเกอร์นะครับ บริษัทสยามพิวันนะครับ บริษัทหลักทรัพย์ KGI บริษัท Advanced Wireless Network หรือ AIS นะครับ บริษัท ANC Broker นะครับ บริษัท ART Insurance นะครับ บริษัทอยุธยาแคปิตอลนะครับ บริษัท 724 Market นะครับ แล้วก็ Black Canyon นะครับ ก็เป็นร้านกาแฟเช่นเดียวกับ คาเฟ่อเมซอนก็มีเช่นเดียวกันนะครับ หรือ เคาน์เตอร์เซอร์วิสก็มีเช่นเดียวกันนะครับ และบิตคาร์โบรกเกอร์ SCB Protect Shopee หรือ TQM ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถขอรับกับผู้ประกอบการที่กล่าวมาได้นะครับ อย่างเช่น ท่านไปเติมน้ำมันบางจากก็ขอรับได้ที่ปั๊มนะครับ กาแฟก็มีนะครับของ Amazon Black Canyon นะครับ หรือแม้แต่ธนาคารพาณิชย์ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ หรือเอาง่ายสุดนะครับ ก็ไปที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับ เพียงยื่นบัตรประชาชนเท่านั้น ท่านก็จะได้รับความคุ้มครองนะครับ ก็เกิดเหตุมาก็จะได้รับเงินถึง 100,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ งานนี้ของฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารสาระดีๆ ที่นำมาแชร์กับทุกท่านได้รับทราบนะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ